วันนี้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ DGA จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการประกาศรางวัลผู้ชนะในงาน Tech for Gov Next Gen Gov AI Training Program ปลุกพลังสร้างสรรค์ข้าราชการยุคใหม่ สร้างสรรค์ผลงาน AI จากโจทย์จริงของภาครัฐนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบราชการไทย ด้วยความร่วมมือของ DGA และบริษัท Microsoft งานนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าภาครัฐกับการใช้ AI ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไป แต่คือเรื่องของวันนี้ โครงการนี้จึงเป็นโอกาสที่คนภาครัฐจะเปลี่ยนจากผู้ตามเป็นผู้นำในโลกยุค AI เพื่อพัฒนาการให้บริการสำหรับประชาชน และพัฒนาประเทศไปสู่รัฐบาลดิจิทัลอย่างยั่งยืน เรียกได้ว่างานนี้รวมพลคนภาครัฐที่มีความสนใจด้าน AI มารวมกันไว้เลยทีเดียว
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งไม่กลับบ้าน
ไม่งงจะงงมาก
อยู่
หลังการอบรมและการลงมือทำ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศผู้ชนะของโครงการไปดูโฉมหน้าผู้ชนะกันเลย
รางวัลชนะเลิศสูงสุดของโครงการ Tech for Gov 2025 ได้แก่ ไอดินค่ะ จากกรมที่ดินค่ะ
โครงการนี้ครับถือว่าได้เปิด เขาเรียกว่าเปิด vision ของพวกเราพอสมควรเนื่องจากกระบวนงานที่เดิมที่เป็นอยู่อะครับ พวกเราอะมองว่ามันสามารถเอาตัวเนี้ยไปแทนเจ้าหน้าที่ได้ เนื่องจาก อย่างเช่นการตอบคำถามหรือการตรวจเอกสารเนี่ยบางทีต้องอาศัยความชำนาญของเจ้าหน้าที่คนนั้นๆนะซึ่งบางทีเขาก็ต้องมาคอยแบบบางทีเขามาตอบคำถามซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เขาเสียเวลา แล้วก็เหมือนเนื่องจากกำลังคนก็มีจำกัด เราก็เลยเอาตัวเนี้ยครับเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยประชาชน
ต้องบอกว่านวัตกรรมที่เราทำเนี่ยครับมาจากการเรียนของคอร์สนี้ทั้งหมดเลย จริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณโครงการนี้เลยครับเพราะว่าเราเนี่ยเริ่มจากศูนย์เกี่ยวกับเรื่อง AI เลย
คือจริงๆวันแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าตัว AI เนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ทำคือมองมากกว่าเดิมที่ใช้แค่ ChatGPT แล้วก็เอามาเรื่องของการไปใช้งานจริง
โครงการนี้มันทำให้ผมเปิดโลกแล้วก็ได้เห็นโลกทัศน์ที่กว้างมากยิ่งขึ้นว่า AI เนี่ยมันมีศักยภาพยังไง มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ทำให้เชื่อมกับระบบทางรัฐได้อย่างไรบ้างครับ
ได้รู้จักเทคโนโลยีนะครับในการ มาทำให้การ มองภาพมอง object ต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นข้อมูลทาง Digital แล้วก็เอามาใช้งานได้ ใน concept ของเรานะครับ ก็คิดว่าจะเอาไปพัฒนาต่อ
เราก็ไม่ธรรมดาภาครัฐเราทำได้นะคะ ซึ่งวันนี้ทุกท่านก็แสดงให้เห็นแล้วแหละว่าเราทำได้จริง ๆ แม้ว่าจะใช้เวลาอบรมถือว่าไม่นานนะคะเมื่อเทียบกับสิ่งที่ทุกคนทำได้ ต้องบอกว่าน่าภูมิใจจริง ๆนะคะ ภาครัฐเรามีศักยภาพที่ ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบ ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำงานราชการแบบจะเก่งเทคหรือเปล่า ภาครัฐจะแบบตามเอกชนไม่ทัน แต่พวกเราก็จะแสดงให้เห็นว่าด้วยความตั้งใจของพวกเราทุกคนทุกหน่วยงาน เราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะค่ะก็ขอฝากนะคะเรียกว่าความหวังนะคะของคนภาครัฐ แล้วก็ความหวังของประชาชนไว้ในมือของพวกเราด้วย พวกเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในวันนี้ที่พวกเราสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ ที่ DGA ได้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาประเทศไปสู่รัฐบาล Digital อย่างยั่งยืน หากไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ ในอนาคต อย่าลืมกดติดตาม DGA Thailand ทั้ง TikTok บ้านฟ้า บ้านแดง รับรองว่าไม่พลาดข่าวสารรัฐบาล Digital แน่นอน เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง